โอ๊ย ไอ้ป๊อป <laughs> เห็นว่าอะไรของพี่เนี่ย คนยิ่งปวดท้องอยู่
ปวดท้องใช่ไหม
เออ
นี่ไงผ้ามาที่สั่งอะซื้อมาให้แล้วสั่งได้สั่งดีให้ไปซื้อเองก็ไม่ไป
นี่พี่จะบ้าเหรอฉันเป็นเมนนะปวดท้องอยู่จะไปซื้อยังไงเล่า
แล้วทำไมไม่ซื้อตุนไว้ฮะซินรู้ทั้งรู้ว่ามันมาทุกเดือนอะฮะ
แล้วใครจะรู้ไหมว่ามันจะหมดอ่ะแหมใช้แค่นี้ทำมาเป็นบ่นนี่พี่เป็นผัวฉันนะ
แล้วซินไม่คิดว่าพี่อายบ้างเหรอฮะ
แล้วพี่จะอายอะไร
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
คือ ผมอยากได้
อยากได้อะไรคะคุณลูกค้า
ผมอยากได้
คุณลูกค้าอยากได้อะไรก็พูดมาสิคะ
อ๋อคือ ผมอยากได้สิ่งที่ผู้หญิงเขาจำเป็นต้องใช้ครับ อุ๊ย พูดแล้วเขินนะครับ
ฮะ อะอะไรนะคะ
ก็ เรื่องอย่างว่าครับ
อ๋อ ไม่ต้องเขินหรอกค่ะ เรื่องแบบเนี้ยเรารู้กัน นี่ค่ะ เจ็ดสิบเก้าบาท
ครับ นี่ครับ เอาไงดีวะเนี่ยกู สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าอยากได้อะไรคะ
อ๋อคือผมอยากได้ เอ้ย คือ หนูอยากได้ผ้าอนามัยอะค่ะพอดีประจำเดือนหนูมาค่ะ
เหรอคะ นี่ เป็นผู้หญิงจริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิคะรีบๆมาเลยค่ะเร็วๆค่ะหนูปวดท้องมากเลยค่ะเนี่ยเสียงหนูก็ไม่มีแล้วนะคะเนี่ยเออเออเออปวดท้อง ไม่ต้องถอดนะคะ เนี่ย ดูดิแต่งตัวแบบนี้ไปซื้อโกเต็กอายเขาเย่
นี่แต่ก็น่ารักดีนะดูดิสวยกว่าเมียอีกอะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเพื่อนสาว
เฮ้ย เพื่อนสาวเหรอ แต่งตัวแบบนี้มันสวยตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ แต่งตัวแบบนี้ นั่นแสดงว่า เราทำเนียนปลอมตัวได้ดิโอ้ว้าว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 ทำไมเราคิดไม่ได้วะ อืม ดาวจ้ะ ฉันแก้วจ้ะ
บ้าน่ะพี่ป๊อป
ไอ้ป๊อป เมียมึงมา
จริงเหรอวะ ถือสากกระเบือมาด้วยชิบหายแล้วกูทำไงดีวะเนี่ย
มึง มึงรีบไปหนีก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหัวมึงได้แตกแน่
อ๋อ เรียบร้อยตุด
โอ้ยมึงเล่นบ้าอะไรของมึงเนี่ยกูจะกระจี้
พี่ตุ่น เห็นพี่ป๊อปผ่านมาแถวนี้เปล่า
อ่าคือคืออ๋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 อ ไม่เห็นเลยจ้าน้องซิน
อ๋อเหรอแล้วนี่ใครอ่ะผู้หญิงคนเนี้ย
แฟนใหม่พี่เองจ้า โอ้โหเบบีที่รัก
อ๋อเหรอ งั้นฉันไม่กวนละ หน่อยไอ้ป๊อปอย่าให้กูรู้นะว่ามึงอยู่ไหนอ่ะไม่อย่างนั้นอ่ะหัวแตกแน่ ฉันไปละ
เห็นไหม
ระดับโลก
อืมกูเนี่ยขั้นเทพเมียกูจับกูไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่ากูเนี่ย แต่งสาวให้ค่ะสาวค่ะสาว น้องดาวจ้า ชนแก้วกับสาวเลย
พี่ป๊อปนี่กันล่อนนะเนี่ย
เหมือนกูโดนด่าแต่กูก็ยังหน้าด้านอยู่ มาจ้ะ เหยียบยุก
ไอพี่ป๊อป ไปไหนมาเพิ่งจะกลับมาป่านเนี้ย
อ๋อคือพี่ไปช่วยเฮียเลศเขาปูสนามหญ้าหน้าบ้านมาจ้ะเหนื่อยเหนื่อยตัวเองมีอะไรบ้าง
เหรอ ขยันดีเนาะ ว่าแต่ ชัวร์ปะ
ชัวร์สิจ้าตัวเองแหมทำไมตัวเองพูดอย่างเงี้ยล่ะ
ทำไมกลิ่นตัวแปลกๆเหมือนกลิ่นเหล้าเลย
เอาซินก็ พี่เล่เขาเลี้ยงเครื่องดื่มพนักงานเนี่ยจ้าเออเป็นเรื่องธรรมดาเปล่างั้นเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยว ทำไมที่คอมีรอยแดงด้วยอะ
ไม่มี มดกัดมั้งเออพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยว ทำไมใส่เสื้อแปลกๆเสื้อ กับรองเท้า เหมือนของแฟนพี่ตุ่นเลย
เอาเหรอ ตุ่นมีแฟนแล้วเหรอตัวเองสวยปะ
สวย สวยสิ สวยเหมือนตัวเองเลย ทั้งเสื้อ ทั้งรองเท้า ทั้งผิว ยกเว้นอย่างเดียว แค่วิกผม
ความซวยมาเยอะเลยป๊อบ
คิดว่ากูจำไม่ได้หรอ
นานๆทีพี่ได้เที่ยวเนาะ เพื่อนจะไม่คบอยู่แล้ว
ฉันไม่เคยว่าพี่เลยนะไม่ว่าพี่จะไปเที่ยวจะไปกินเหล้า แต่กับอีน้องข้างๆนั้นน่ะ ฉันไม่อนุญาต
ก็ตัวเองเป็นเมนน่ะ เขาก็เลยจ้างเด็กเอ็นมาบริการเพื่อความบันเทิงแค่นี้เดียวเอง
ไอ้ป๊อป ความบันเทิง ความบันเทิงใช่ไหม ไอ้ป๊อป มึงตาย
นานๆทีก็ปล่อยเราไปบ้าง ที่เธอยังดูไอ้หนุ่มโอปป้าในจอได้เลย เจ้ากันโอเค